เตือนครั้งที่สองครับ
ฉีดน้ำครับ
รถจีโน่เตรียมน้ำ เป็นน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าแล้วยังไม่ผสมแก๊สนะครับเป็นการฉีดเตือนครับฉีดเตือนครั้งที่หนึ่งจีโน่ฉีดเตือนครั้งที่หนึ่ง จีโน่หยุดจีโน่หยุดฉีดเตือนให้หนึ่งหยุด
ตอนนี้นะครับ ได้มี บนถนนสามเสนนะครับในตอนนี้นะครับ
ครับเตือนครั้งที่สามครับเตือนครั้งที่สาม
ทางผู้ชุมนุมนะครับได้มีการนะครับ
ห้ามอะไรสิ่งกีดกั้นครับ
เข้ามาที่แท่ง barrier นะครับ
ห้ามอะไรสิ่งกีดกั้นครับ
แล้วก็ได้มีการตัดรั้วหนาม
อีกสามนาทีครับอีกสามนาทีให้หยุดการกระทำครับ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นะครับให้เวลาสามนาทีนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ชุมนุมเนี่ยถอยกลับไปนะครับไม่งั้นจะยิงฉีดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อีกสองนาทีครับอีกสองนาที จีโน่ฉีดเตือนครั้งที่สองฉีดน้ำเตือนครั้งที่สองจีโน่ฉีด
ตอนนี้น้ำได้ฉีดไปเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับจากการเตือนจากครั้งแรกนะครับ ในตอนนี้นะครับได้มีการฉีดน้ำเข้าไปที่ทางผู้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ฉีดเตือนครั้งที่สาม จีโน่หยุดฉีดจีโน่หยุดฉีด
นี่เป็นการฉีดครั้งที่สองนะครับ
เป็นการฉีดเตือนนะครับห้ามทำลายสิ่งกีดกั้นครับเป็นการฉีดเตือน
ซึ่งโดนผู้ชุมนุมแล้วบางส่วนครับ
เหลือสองนาทีครับสองนาที จีโน่พ้นสองนาทีหากไม่หยุดการกระทำ
ตำรวจแจ้งว่า
เราจะผสมแก๊สและอีกครั้งที่สาม
ในตอนนี้เป็นการฉีดครั้งที่สองนะครับแต่ว่าเป็นน้ำเปล่านะครับ
อีกหนึ่งนาทีครับอีกหนึ่งนาที
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการเตือนว่าถ้าเป็นครั้งที่สามเนี่ยจะผสมแก๊สนะครับเข้าไปที่น้ำในการฉีดด้วย
ให้หยุดการทำลายสิ่งกีดกั้น หยุดทำลายสิ่งกีดกั้น
การฝ่า
เหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึ่งนาที ประกาศให้หยุดทำลายสิ่งกีดกั้นเนื่องจากตรงนี้เป็นเขตห้าสิบเมตร มีคำสั่งชัดเจน ห้ามชุมนุม ห้ามทำลายสิ่งกีดกั้นของทางราชการ ขอให้หยุดการกระทำ เหลืออีกครึ่งนาทีเหลือครึ่งนาที
ทางตำรวจแจ้งว่าอีกครึ่งนาทีจะ
อีกครึ่งนาทีจะฉีดเป็นครั้งที่สามนะครับโดยเป็นการเป็นการฉีดน้ำผสมแก๊สนะครับ
จีโน่ผสมแก๊สจีโน่ผสมแก๊ส เหลือยี่สิบวินาทีให้ท่านถอยนะครับยี่สิบวินาที
ครับตอนนี้ครับก็มีการสั่ง ใส่แก๊สไปในน้ำแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับ
ยี่สิบ
จะนับถอยหลังแล้วครับ
สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก
ฝั่งนู้นก็เป็นมวลชนนะครับ
สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบหนึ่ง สิบ เก้า
ตอนนี้ครับ
แปด เจ็ด หก
เอาตอนนี้มีการขว้างของเข้ามาแล้วนะครับผม
ห้า สี่
ขว้างขวดน้ำเข้ามา
สาม สอง หนึ่งจีโน่ฉีดน้ำ
ตอนนี้มีการฉีดน้ำไปฝั่งผู้ชุมนุมแล้วครับผมเห็นว่าเป็นน้ำผสมแก๊สนะครับ ครับแต่ตอนนี้น้ำก็ไปถึงผู้ชุมนุมแล้วครับผม ตอนนี้เป็นจุดเดียวที่มีการปะทะนะครับคือฝั่งบริเวณ
จีโน่หยุดจีโน่หยุด
หน้าบริษัทบุญรอดนะครับ
ตำรวจฉีดน้ำ
ที่มีการฉีดน้ำตอนนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ทำมากกว่านี้ขอรักษาแนวไว้
อันนี้ตอนนี้
จีโน่ฉีด
แนวกาดครับผมแนวกาดตอนนี้หลบหลัง
ตำรวจ
barrier แล้วครับผม พอฉีดน้ำไปทีมการ์ดก็จะไปหลบอยู่หลัง barrier นะครับผม
หากท่านไม่หยุดเราจะใช้กระสุนยาง หากท่านไม่หยุดเราจะใช้กระสุนยาง
อันนี้เป็นการฉีดครั้งที่สี่ครับแล้วก็เริ่มฉีดอัดใส่ตัวผู้ชุมนุมเป็นครั้งที่สี่แล้วครับ ในขณะที่ฝั่งนู้นนะครับยังมีผู้ชุมนุมบางส่วนเอ่อยืน
จีโน่หยุด
เนี่ยครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าผู้ทีมการ์ดตอนนี้หลบอยู่หลังครับผมออกมาแล้วครับผม
ยืนยันที่จะ
จีโน่ฉีดไประยะฉีดไประยะผสมแก๊สผสมแก๊สให้มากขึ้น
มีมีการผสมแก๊สนะครับผมแล้วก็มีการเวี้ยงปลามาจากฝั่งผู้ชุมนุมนะครับ เป็น มีการปาผู้ควันมาจากฝั่งผู้ชุมนุมแล้วก็ขวดน้ำนะครับ
ระเบิดควันนะครับจะเป็นควันปล่อยควันออกมาเฉย
จีโน่ฉีด
ครับผม อันนี้ถือเป็นการฉีดครั้งที่ห้าแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ได้เตือนท่านแล้วท่านกำลังทำลายสิ่งกีดกั้น เราได้เตือนท่านแล้ว อันนี้ท่านกำลังทำผิดกฎหมายฝ่าฝืนพรบชุมนุมสาธารณะ ให้ท่านหยุดการกระทำ
เราขอลงนะครับตอนนี้เมื่อกี้มีเป็นกลุ่มควันมานะครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลัง แต่งกายนะครับที่จะเตรียมอุปกรณ์ชุด นะครับผมตอนนี้เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งด้านหลัง
เรียกเรียกกำลังพลแล้วฮะ
ด้านหลังของรถฉีดน้ำก็คือเจ้าที่ก็กำลังจะแต่งกายนะครับผมเป็น อีกชุดนะครับผม ที่จะเตรียมไปเสริมกำลัง ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจก็ เนี่ยครับตอนนี้ตอนนี้เริ่มเตรียมแต่งชุดแล้วก็เอารั้ว โล่นะครับมาครับมีการเรียกรวมพลของเจ้าที่ตำรวจแล้วครับ ครับส่วนด้านหน้าก็คือผู้ทางเจ้าที่ตำรวจก็ใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับฉีดไปทางกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ทางด้านหลังก็เป็นกำลังจะเรียกรวมพลแล้วครับ อันนี้คือเราอยู่กันบริเวณหน้าประตูรัฐสภานะครับผมที่อยู่ฝั่งตรงหน้าบริษัทบุญรอดนะครับถนนสามเสนนะฮะแต่ส่วนตอนนี้ทางท่าน้ำยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับกับทางที่มาจากทางบางโพตอนนี้มีความเคลื่อนไหวแค่จุดเดียวนะจุดนี้หน้ารัฐสภาใกล้ที่สุดครับ เห็นไหมที่อะไรเฮ้
หิน
อ๋อ
หิน
ผู้ชุมนุมตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมรู้สึกว่าจะปาหินกับสีเข้ามานะครับก็ทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยครับตอนนี้เริ่มมีการยังคงปาเข้ามาต่อเนื่องนะครับ กลุ่มผู้ชุมนุม มีการปาสีเข้ามาครับเป็นถุงสีครับที่ที่เห็นที่เห็นลอยๆมานะครับ
มีแก๊สมีแก๊สมาอีกแล้ว
เป็นควันเป็นควันเป็นควันแล้วก็ถุงสีขวดน้ำหินนะครับที่ทางผู้ชุมนุม
ควัน ฮัลโหล
กำลังโยนปาใส่รถควบคุมฝูงชนหรือรถฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับส่วนทางด้านหลังก็มีการ เนี่ยครับกำลังแต่งแต่งชุดนะครับผมแต่ทางเจ้าที่ตำรวจก็กำลังสวมเครื่องป้องกันนะครับ ครับผมมีใส่เป็นกิจเป็นหน้ากากนะครับผมหมวกกันแก๊สนะครับผม
เอ่อตรงนี้ใช้กระบองไม้ได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าเพราะว่า
ตอนนี้เห็นว่ามีการพกมีทางที่ตำรวจมีการพกกระบองด้วยนะครับผม
ครับว่าจะปฏิบัติงานยังไงครับ ผมพยายามถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับผม อันนี้เจ้าที่ตำรวจก็เริ่มใส่หน้ากากกันแก๊สแล้วนะครับผม ข้างหน้าคือเป็นกลุ่มมวลชน นะครับ ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจก็กำลังสั่งกองกำลังแต่งตัวนะครับ เพราะว่าไง เขาให้ออกหรือว่าอะไร
ไม่ไม่เขาอยู่
นี่ครับตอนนี้
ตอนนี้เขาจะไอ้นี่
ตอนนี้ผู้รู้สึกว่ามวลชนก็วิ่งมาประชิดกับแนวรั้ว
แก๊สออกมาแล้วครับ
ตอนนี้มวลชนก็วิ่งมาประชิดกับแนวรั้ว barrier ปูนแล้วนะครับผม แต่ที่ควันนี้ที่เห็นเห็นนี่เป็นควันของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับซึ่งเป็นสีสีครับแล้วก็มี ถุงสีต่างๆผู้ชุมนุมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ อันนี้ด้านหน้ารถ ตอนนี้เริ่มตั้งแถวแล้วนะครับทางฝั่งของเจ้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับหลังตอนแรกเห็นว่าจะมีการเริ่มตอนบ่ายสามแต่ณตอนนี้เพียงแค่ ก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงตอนนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มมีการเคลื่อนไหวพยายามจะเข้ามาในพื้นที่หน้าอาคารรัฐสภาซึ่งอยู่ตรงบริษัทหน้าบุญรอดนะครับผมหรือบนถนนสามเสนก็คือตอนนี้มีทางเจ้าที่ตำรวจคุมกันอยู่ชุดเดียวครับ นี่ครับอันนี้ อันนี้อันนี้จะรถตำรวจเริ่มถอยแล้วนะครับผม ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจเริ่มตั้งแนวได้แล้วนะครับรถฉีดน้ำถอยล่นมาแล้ว เจ้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนก็แต่งตัวเรียบร้อยใส่หน้ากากมีโล่มีกระบอง นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก็เข้ามาประชิดกับแนวแท่งปูนแท่ง barrier แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูตรงแนวผู้ชุมนุมนะครับ โทษนะครับพี่ ตอนนี้ฝั่งมวลชนก็เข้ามาประชิดแล้วนะครับแล้วก็กำลังรื้อแผง barrier ตรงนี้ออกนะครับ ครับผม ตอนนี้มวลชนเข้ามาครับผม
ด้านนู้นก็คือจะเห็นเป็นมวลชนตอนนี้มีอยู่ราวประมาณน่าจะสองร้อยคนได้แล้วนะครับ
มวลชนมีการประกาศแจ้งเตือนกันเป็นระยะระยะนะครับ
พร้อมกับของฝั่งผู้ชุมนุมที่เป็นแนวหน้าในการฝ่าแผงกั้นเข้ามาในพื้นที่เอ่อพื้นที่
เพื่อที่จะให้การซึ่งมีการ
ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจก็พยายามเดินเข้ามาแล้วนะครับผม
ด้านหน้ารัฐสภา
ตอนนี้ชุดควบคุมฝูงชนมาประชิดกับแนวกั้นแท่ง barrier แล้วนะครับฝั่งตรงข้ามก็ห่าง ผู้ชุมนุมกลุ่มนี้มานิดนึง
เป็นควันที่มีกลิ่นเฉยๆนะครับแต่ว่าผมยังไม่ไม่รู้สึกถึงการระคายระคายเคืองครับ
แนวหน้าแทนค่ะขณะเดียวกันค่ะมีการ ขว้างรูสีนะคะมาจากทางฝั่งของ เขาไม่ได้บอกว่าผู้ชุมนุม
ครับผมอันนี้เป็นความห่างไกลนะครับอันนี้ผู้อันนี้ฝั่งตำรวจนะครับ ฝั่งผู้ชุมนุม
ผู้ชุมนุมร่วมกันว่าถ้าเกิดว่าถูกแก๊สน้ำตาที่ทางตำรวจฉีดเมื่อสักครู่นี้ให้ไปล้างได้ครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ทางฝั่งผู้ชุมนุมก็ขว้างปาตัวติ๊กตัวเอ่อที่เป็น
ตอนนี้ทางกาดของผู้ชุมนุมก็กำลังส่วนหนึ่งก็กำลังรื้อ ลวดรั้วลวดหนามออกอีกฝั่งหนึ่งก็พยายามโยนสิ่งของฟางกว้างข้ามมานะครับ ฝั่งเจ้าที่ตำรวจ
นะครับที่ฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับ
นะครับอันนี้มวลชนถือว่าเยอะมากครับ และตอนนี้ฝั่งมวลชนฝั่งก็เริ่มมีการตั้งแถวแล้วนะครับผม
ครับก็คือมี
ตอนนี้ฝั่งกาดก็มีการสั่งให้ถอยแล้วนะครับเพราะเกรงว่าเจ้าที่จะใช้แก๊สน้ำตานะครับ
ขณะที่ตอนนี้นะคะฝั่งของผู้ชุมนุมเนี่ยมีการใช้ภาพมุมกันนะคะ ในมุมของฝั่งผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในส่วนของการใช้เครื่องขยายเสียงแล้วเช่นเดียวกันนะคะขอให้ทางเจ้าหน้าที่นั้น
คอนกรีต barrier ตรงนี้ครับก็จะเห็นว่ามีกลุ่มการ์ดของ
ถอยออกไปก่อนแล้วก็ได้แจ้งเตือนนะคะทางฝั่งของมวลชนตัวเองค่ะว่าอย่าเพิ่งฝ่าเข้าไปนะคะ
ในบริเวณถนนสามเสนด้านหน้าของอาคารรัฐสภาครับ
ครับตอนนี้ฝั่งผู้ชุมนุมก็เข้ามาใกล้แล้วครับเหลือระยะประชิดนิดเดียวครับ
ตอนนี้นะคะ มีการขว้างพลุสีค่ะออกมาเป็นระยะระยะนะคะจากทางฝั่งของผู้ชุมนุมค่ะ
ถ้าเขาจะทำร้ายเราให้เขาทำไปนะครับ
และยังมีความพยายามนะคะ ในการที่จะรื้อรั้วลวดหนามค่ะ ชมภาพสดๆกันสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะ
ด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านหน้า พยายามอย่าเขวี้ยงปาอะไรเข้าไปนะครับมันยังไม่มีประโยชน์นะครับมีรถน้ำคันใหม่มาแล้วนะพี่น้องถอยมาก่อนครับ
ค่ะ ฮัลโหล
พี่น้อง ตอนนี้ตำรวจเอารถน้ำมาเสริมแล้วนะครับผม เมื่อกี้หลังจากรถน้ำคันแรกได้ถอยล่นออกไปนะครับตอนนี้รถน้ำคันที่สองก็กำลังเข้ามานะฮะ
ในระหว่างแนวปะทะตรงนี้ก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเอ่อ
ครับผม อันนี้เป็นรถนะอันนี้เป็นรถน้ำแรงดันสูงคันที่สองก็กำลังเข้ามา ครับผมตอนนี้รถน้ำแรงดันสูงคันที่สองเข้ามา ใกล้พยายามจะเข้ามาประชิดกับแท่ง barrier ซึ่งเป็นจุดที่ข้างหน้าก็เป็นของชุดควบคุมฝูงชนนะครับตอนนี้ตั้งตั้งแนว ครับผม ครับผม นี่ครับเจ้าที่ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรู้นะครับว่ารถน้ำคันที่สองจะเอา มานะ ตอนนี้นะครับตอนนี้คือทุกอย่างกำลังอยู่ใน ทางฝั่งผู้ชุมนุมก็พยายามจะรื้อรั้วลวดหนามข้างหน้าออกนะครับ แล้วก็ จะพยายามเข้าประชิดแท่ง barrier ปูนให้ใกล้ที่สุดซึ่งแท่ง barrier ปูนความสูงก็ประมาณ ไม่ถึงสองเมตรนะฮะก็ซึ่งสามารถปีนข้ามได้ถ้ารื้อรั้วลวดหนามข้างหน้าออกไปสำเร็จได้ก็จะสามารถ เข้ามาประชิดภายในฝั่งของประตูหน้ารัฐสภาได้สำเร็จนะครับตอนนี้ทาง นี่ครับตอนนี้เจ้าที่ตำรวจเริ่มขึ้นไปบนรถน้ำแล้วนะครับ กำลังตอนนี้ขึ้นไปแล้ว ตอนนี้กระบอกปืนเริ่มมีการขยับแล้วนะครับกระบอกปืนฉีดน้ำแรงดันสูง เดี๋ยวคาดว่าอีกสักพักก็คงขับเข้าไปใกล้ประชิด เพื่อที่จะให้ใกล้กับกลุ่มมวลชน
เอ๊ะ ไม่เอาอย่างไม่เอาอย่าง test test เอาอย่าง ออกเลยครับออกแล้ว รถน้ำขยับเราจะยังไม่ฉีดน้ำนะครับเราจะประกาศเตือนพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
รถน้ำขยับไปข้างหน้าสิบเมตรครับเราจะประกาศเตือนอีกครั้งนะครับ มวลชนครับหยุดทำลายสิ่งกีดกั้นของทางนะครับ
ครับตอนนี้รถ ฉีดน้ำแรงดันสูงก็เข้า
หยุดทำลายสิ่งกีดกั้นทางราชการนะครับ
ไปประชิดกับแท่ง barrier นะครับซึ่งข้างหน้ามีชุดควบคุมฝูงชนนะครับก็
ครับหยุดครับ
ได้มีการประกาศขอให้มวลชนหยุดขว้างปาสิ่งของ
พี่น้องครับ หัวหน้ากาศ เดี๋ยวเราจะเจรจากันนะครับ โตโต้
ไปถือกันฝั่งนู้นรู้สึกว่าจะนำโดยโตโต้นะครับเป็นกลุ่มแกนนำแกนนำของกาดม็อบนะครับผม
ขอให้ทั้งสองฝ่ายหยุดนิ่งนะครับทางตำรวจเรานิ่งตั้งรับอยู่แล้ว นะครับมวลชนอยู่ในความสงบ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะฮะก็กำลังจะเจรจากับผู้ชุมนุมนะครับบอกว่าจะยังไม่มีการฉีดน้ำแต่ว่าจะขอเจรจาก่อน
ป้องกันระหว่างแนวนะครับ แนวที่หนึ่งของตำรวจ ที่ตั้งไว้นะได้ถูกพี่น้องทำลายไปแล้วนะครับ ขอให้พี่น้องหยุดการกระทำนะครับ มวลชนหยุดการกระทำ
ครับฝั่ง
ภาพณขณะนี้นะครับอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านกลุ่มชุมนุมราษฎรนะครับแล้วก็มีมวลชน
ตอนนี้นะครับก็กำทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็กำลังจะเจรจากับผู้ชุมนุมนะฮะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เจรจาบอกว่าให้ผู้ชุมนุมเนี่ยหยุดทำลาย เครื่องกีดขวางของทางราชการนะครับตอนนี้ เป็นการประกาศเตือนผู้ชุมนุมก่อนนะครับ แต่ว่าทางฝั่งกาดผู้ชุมนุมตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือกำลังเก็บรั้วลวดหนามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูฮะ
ของกลุ่มราษฎรนะครับมีการพยายามจะที่จะ
คือฝั่งของเจ้าที่ตำรวจนะครับ ก็
ยก
ตั้งแนวกั้นไว้นะครับ
ลวดหนามกีดเหล็กออกนะครับตามภาพที่ได้เห็นอยู่แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะใช้เครื่องขยายเสียงนะครับ
นะครับตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็เก็บ รั้วลวดหนามชั้นที่หนึ่งนะครับขึ้นไปแล้วก็มาประชิด บาลังเออร์ปูนนะฮะที่อยู่ชั้นตรงกลางนะครับแล้วกำลังเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หากว่าไม่หยุดนั้นก็จะทำการฉีดน้ำใส่นะครับซึ่งมีรถแรงดันสูงรถฉีดน้ำแรงดันสูงนะฮะมาจอด standby รออยู่ตรงนี้หนึ่งคันเมื่อกี้มีหนึ่งคันนะครับ รถถอยไปแล้วนะครับหนึ่งคันแล้วก็อีกคันหนึ่งเข้ามา
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบอกให้สื่อมวลชนเนี่ย
พูดคุยนะครับ
เลื่อนข้างหลังนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลัง
เตือนไปแล้วนะครับตอนนี้
เจรจานะครับ
ฝ่ายนะครับนะครับ
ขณะนี้เจ้าที่ตำรวจกำลังเจรจานะครับ
ขอ เจรจาหัวหน้าการครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจขอเจรจากับหัวหน้ากาดครับ
ขณะนี้เจ้าที่ตำรวจขอเจรจากับหัวหน้ากาด
มวลชนครับ ทางเจ้าที่ขอรบกวนนะครับพี่น้องอยู่กลางทางก่อนนะครับ ตรงนี้ ขอเปิดพื้นที่เพื่อการเจรจานะครับ โอเคตอนนี้หยุดก่อนนะเรายังมีอีกยาวนานนะครับสภากำลังพิจารณานะครับ นะครับ เรายังมีเวลาคุยกันนะครับนะครับ พี่น้องครับเราเราอยู่กันก่อนครับทุกอย่างนิ่งครับ ครับ ครับเดี๋ยวผมจะออกไปเองนะครับเราจะคุยกันก่อนนะครับ เลเซอร์ครับรบกวนอย่าฉีดอย่าอย่าฉีดเลเซอร์นะครับเราเป็นการเจรจานะครับเลเซอร์การขึ้นเงินเลเซอร์นะครับ
นะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่า จะข้ามไปเจรจากับทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจประกาศให้รถน้ำถอยออกไปนะครับ
รถน้ำถอยไปก่อนครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจประกาศให้รถน้ำถอยแล้วฮะแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะข้ามไปคุยไปเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับโดยกลุ่มกาดเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย ผมบอกกับเจ้าหน้าที่นะฮะว่าที่ต้องรื้อออกเพราะว่า มีการนำแผงกั้นมากั้นทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีการปาสิ่งของนะครับจากทาง จากคนที่อยู่ฝั่งทางด้านผู้ชุมนุมนะฮะเข้ามานะครับแต่ของมันมาจากฝั่งนู้นนะฮะเราไม่ได้บอกว่าผู้ชุมนุมเป็นคนปานะครับ ตอนนี้กำลังจะเจรจานะครับ ขอตัวแทน นะครับ ขอตัวแทนกาดมาเจรจานะครับ
จะเริ่มกิจกรรมบริเวณบนถนนสามเสนหน้าอาคารรัฐสภานะครับแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวได้เนื่องจากตำรวจวางแนวแนวกั้นเอาไว้นะครับทั้งหมดสองฝั่งเลยทั้งฝั่งด้านขวาและฝั่งด้านซ้ายของรัฐสภาครับทำให้ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ข้างในเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ข้างหน้าก็เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลัง
ได้
ขอตัวแทนของ
อ๋อกำลังจะเจรจา
ตัวแทนกาดเนี่ยเข้ามาเจรจา ถ้าตัวแทนกาดไม่มาเนี่ยเขาจะปีนข้ามไปเจรจาเอง
อ่า ครับผมตรงเมื่อกี้เห็นตัวแทนกาดที่อยู่ด้านหน้านะครับ